King ตอนตอนเราเลือก role มานะครับ ถ้าเราเลือก King King ที่อยู่ในโซนจะได้รับ เอช พี ครับ เลือดเราอ่ะจะเยอะกว่าคนปกติ ก็คือมี สามร้อย เกราะเต็มแล้วก็ stamina ไม่ลด ดังนั้น King เนี่ยจะใหญ่สุดในณณณของที่นี้ แต่ว่าก็จะเสียแต้มเยอะที่สุดก็คือ หนึ่งพัน point รูปแบบการเล่นนะครับของ Moon Battle นะครับ จะเป็นเล่นแบบ Arena Battle ก็คือเนี่ยมันจะมีสองฝั่งอย่างเห็นได้ชัด ทุกคนจะเห็นทีมสีแดงนะครับ กับทีมสีน้ำเงินฝั่งตรงโน้นเนาะเล่นกันแบบ สิบห้า versus สิบห้า นะครับจำกัดเวลา ยี่สิบ นาที มีบทบาทให้เลือกเล่นก็คือมี role นะครับ ให้เลือกเล่น หก ตำแหน่ง ซึ่งมันจะเพิ่มมิติในการเล่นมากขึ้น ไม่ใช่การ fight กันแบบปกติแล้ว นะครับ คราวนี้มีหก role เนี่ยมีอะไรบ้าง หนึ่งครับ ให้คิดสภาพว่านี่คือสนามหมากรุก นะครับ ทำไมอ่าถึงอ่าถึงได้ชื่อว่า เค เค War Chess นะครับ Sun Fight อ่า and Moon Battle ก็คือ มันคือ Chess ก็คือหมากรุกนะครับ King King นะครับ เมื่ออยู่ ใน King Zone คุณจะเห็น King Zone นะครับ ก็คือจุดที่เป็นสีแดงเห็นไหมครับ แต่ละด้านหน้าฐานแต่ละคน ตรงเนี้ยคือ King Zone King ตอนตอนเราเลือก role มานะครับ ถ้าเราเลือก King King ที่อยู่ในโซนจะได้รับ เอช พี ครับ เลือดเราอ่ะจะเยอะกว่าคนปกติ ก็คือมี สามร้อย เกราะเต็มแล้วก็ stamina ไม่ลด ดังนั้น King เนี่ยจะใหญ่สุดในณณณของที่นี้ แต่ว่าก็จะเสียแต้มเยอะที่สุดก็คือ หนึ่งพัน point นะครับ คราวนี้ King ถ้า King สามารถที่จะวิ่ง เลยโซนออกมาได้ แต่ว่าสถานะของ King อ่ะหมายถึงว่าอ่า buff ที่เขาได้อยู่ก็คือเลือดสามร้อยหรืออะไรก็ตามเนี่ยจะหายไป ดังนั้นเราต้องรักษาตัวเองให้อยู่ในวงนะครับ ในพื้นที่ที่เป็นสีแดงหรือน้ำเงิน นะครับ คราวนี้สมมุติว่าออกไปแล้วเผลอออกแล้วกลับเข้าไปจะได้รับ
ผมเจ็บชิงอยู่นะเนี่ยเซนเซ
buff คืนไหมไม่ได้นะครับ อันนี้ต่อไปนะฮะ จะเป็นส่วนของ role ที่เรียกว่า Queen นะครับ Queen เนี่ยจะมี เอช พี หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ มี buff Queen Regen นะครับ ซึ่ง
ถั่วงอกมันอยู่แก๊งเหรอ
Queen Regen ก็คือหมายถึงว่า
มันออกจากทองสุกแล้วมา
เลือดของตัว Queen นะครับ จะเด้งขึ้นเรื่อยๆ ทีละนิดทีละนิดนะครับ ห้าหน่วยต่อ สอง วินาที สมมุติเข้าไป fight แล้วบาดเจ็บออกมาก็แค่ฉีกตัววิ่งหนีกลับมาก็สามารถ gen ตัวเองขึ้นมาได้ ต่อไปเป็นหน้าที่ของ Bishop ครับ Bishop Bishop ก็คือเป็นเหมือน assassin ครับ ทุกคนจะเห็นมุม map ใช่ไหมครับ ทั้งสี่มุม มันจะมีแง่งขิงอยู่ตรงนั้นนะฮะ ที่มันไม่ไม่ไม่ติดกับพื้นนะครับบิชอปมีความสามารถพิเศษคือสามารถใช้ warp จุด warp ณในฐานนะครับ ไปตามจุดมุมต่างๆของ map ซึ่งมันเอาไว้ล้วงหลัง king ก็ได้ เอาไว้แบบเล่นวางแผนการเล่นได้หมดเลยครับ ตัวบิชอปนะครับ ซึ่งเสียเมื่อตายเนี่ยจะเสียร้อย point เหมือน queen นะครับ แล้วก็ตำแหน่ง knight หรือม้านะครับ มีถ้าเสียถ้าตายก็คือเสีย สามสิบ point ในตัวม้าก็จะมี item พิเศษที่เรียกว่า Knight Walk ครับ เมื่อลง role ตัวนี้เสร็จ เราเข้ามาใน map item ชิ้นนี้จะเข้าไปในกระเป๋า เราก็เอา item ชิ้นนี้ใส่ที่ใส่ที่คีย์ลัดของเราอะนะครับ ตามต้องการ Knight Walk นะครับ จะทำให้วิ่งไวขึ้นเหมือนดื่มไอ้สี่คูณร้อยแต่ไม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 ่มึนนะครับ อ่าอ่าตำแหน่งเนี้ยจะมีสองตำแหน่ง Knight จะมีสองตัว เหมือนม้าในตารางอ่าตารางหมากรุกนะครับ ม้าจะมีสองตัว ต่อไปเป็นเรือครับ เป็น rook สามสิบ point เหมือนกันอ่ามี rook armor ครับที่ใช้ในการใส่เกราะไม่จำกัดนะครับ ใส่เกราะปั๊มได้เหมือนเกราะของหน่วยงานหรือเกราะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็คือทุกตำแหน่งที่มาเล่นในนี้สามารถพกของส่วนตัวมาได้ใช่ไหมครับ บางคนก็พกเกราะมาหรืออะไรมา แต่ถ้าเลือกตำแหน่งเนี้ยก็ไม่ต้องใช้เกราะหรือของ อ่า แล้วก็ตำแหน่งต่อไปครับ อีกแปดตำแหน่งที่เหลือที่จะเข้ามาเล่นสิบห้าคนก็คือ pawn ครับก็คือเบี้ย ตายก็เสียแค่สิบ point แต่ก็ถ้าไปสังหารหรือไปสังหาร king ได้เนี่ย ก็พลิกเกมได้นะครับ เสีย
อะไรนะ
สิบคะแนนเมื่อตายนะครับ วิธีการเล่นเบื้องต้นครับ ในหนึ่งเกมครับจะมีเวลาให้ทั้งหมด ยี่สิบ นาทีนะครับ เมื่อเข้ามาจะมีเวลานับถอยหลัง ถอยหลัง สามสิบ วิ ให้ผู้เล่นเลือกตำแหน่งที่ต้องการก่อน มันจะมี ยู ไอ ขึ้นมาให้เราเลือกว่า เอ้ย จะเล่นตำแหน่งไหนตกลงกันให้ได้เลยครับ ปึ๊บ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 แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยจัดเตรียม item ให้เรียบร้อยใน สอง นาที ซึ่งพอหล่นเข้ามาในนั้น ในแต่ละโซนในที่เป็น spawn นะครับ ผมจะเรียกว่า spawn area เนาะฝั่งทั้งสองฝั่งเนี่ย ซึ่งมันจะมีตู้แก๊งให้เราสามารถหยิบ item ที่อยู่ในตู้ออกมา แล้วใช้ refight ในการเล่นได้เรื่อยๆ ซึ่งเมื่อเสียงดังเตือนทุกคนก็จะวิ่งออกมาจากฐานใช่ครับ เวลาจะจะเริ่มนับถอยหลัง ยี่สิบ นาที ตำแหน่งอย่างบิชอปก็สามารถเลือกที่จะ warp ก็ได้ หรือจะวิ่งออกมาทางด้านหน้าก็แดงได้นะครับ buff เริ่มต้นก็จะมี double damage มาก่อนนะตรงเนี้ย คนใครมาชิงได้ก่อนก็ได้ใช้อ่ะครับ ห้า นาทีแรก คุณจะมี double damage อย่างเช่นไม้พูใช่ไหมครับ ตีเท่าไหร่ ยี่สิบหก หรือ ยี่สิบเอ็ด ก็จะตีเบิ้ลไปเลยเป็น สี่สิบ กว่า สองทีก็ตายแล้วครับ
Double damage ก็มา
คราวนี้มันจะมีช่วงเขาเรียกว่า Party Time ครับ มันจะมีจะมันจะบีบให้ทั้งสองฝั่งที่ต้องตีกัน ก็คือมันจะได้คะแนนเบิ้ล นะครับ เมื่อตายนะครับ ซึ่งมันจะมาตอน ห้า นาทีสุดท้าย อันนี้ก็อันนี้เป็นระบบที่เราวางไว้นะครับ ทุกตำแหน่งมี cooldown spawn ก็คือเวลาเราตายเนี่ย มันจะมี เกิดให้อัตโนมัติภายใน สอง นาที แต่ซึ่ง สอง นาทีนี้มันค่อนข้างมีค่า ดังนั้นก็เลยต้องมี เอ อี ดี หรือ อ่า อะไรอย่างเงี้ยชุบเพื่อให้เพื่อนตื่นขึ้นมาไวเพื่อทำสกอร์ได้ไวกว่า ถ้าเรารอมัวแต่รอ สอง นาที ก็อ่ามันจะเสียช่วงนั้นไปใช่ไหมครับ คราวนี้มันก็จะมีวิธีการเล่นแบบว่าไปกักศพของคนอื่นมาเพื่อไม่ให้ชุบอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าทุกคนก็จะมีตายเกิดตายเกิดอยู่ตลอดเวลานะครับ ใน ยี่สิบ นาทีนั้น การชนะจะเกิดขึ้นจากการมีสกอร์สูงสุดนะที่ผมได้เรียนบอกไปว่าค่าตำแหน่งไหนได้ได้ point เท่าไหร่ นะครับ แล้วก็ในหน้าต่าง ยู ไอ ก็จะมีบอกถึงการ kill death ต่างๆ ว่าเราฆ่าได้เท่าไหร่ตายเท่าไหร่นะครับ ใคร ฆ่าใครอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คราวนี้ มันก็จะไม่ใช่การ เล่น plain ๆและเราต้องวางแผนว่าเราจะบุกยังไง จะจะไปเจาะของ king เลยไหม หรือว่าเราจะเล่นเก็บเบี้ยอะไรกันก็ว่ากันไปครับ เหมือนการวางแผนในการเล่นหมากรุก แล้วก็ช่วงเช้าที่เป็น Sun Fight เราก็ต้องเป็นการวางแผนว่า เราจะใช้เวลาในช่วงนั้นไป ไปฟาร์มไปไปเล่น Sun Fight ดีไหมอะไรเงี้ยครับเป็นอยู่ที่การบริหารเหมือนการเล่นหมากรุกนะครับ อันนี้คือ Sun Fight and Moon Battle ครับ มีใครสงสัยเรื่องของการเล่น Moon Battle เปล่า